สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที บทที่หก มีน้ำใจกันค่ะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลี มีลูกชายคือพี่หมอก และลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผา และน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่อยู่นิ่งเฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเอง พับผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้ ถึงเวลากินอาหาร ก็ช่วยยกกับข้าว กินเสร็จแล้วยังช่วยกันล้างจาน ป้ามาลีพอใจหลานทั้งสองคนนี้มาก ชวนให้หลานมาหาอีก พี่หมอกกับพี่ไหม ดีใจที่มีน้องน่ารัก พูดเพราะ ไม่ซน มีน้ำใจ จึงอยากให้น้องๆอยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่ง ให้พี่หมอกและพี่ไหม พาน้องๆเที่ยว แล้วนัดเวลามารับกลับ ตอนเช้าเช้าในสวนสัตว์มีคนไม่มากนัก พี่หมอกและพี่ไหมดูน้องด้วยความเอ็นดู ที่เห็นทั้งสองคนตื่นเต้นเมื่อได้มาเที่ยว โน่นแน่ะ ฮิปโปนอนแช่น้ำอ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ หมีดำเดินไปเดินมา ฮิปโปโปเตมัส ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำมากกว่าบนบก หนังหนา สีน้ำตาล ริมฝีปากหนา ฟันหน้าและเขี้ยวยาวมาก ถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกา จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอยาวกินยอดไม้ ลิงและชะนีโหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดเดินวนไปวนมาจนมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ พี่ไหมร้องเสียงใส ชี้ให้ดูนกในกรง เป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอศกรีม แทนที่จะซื้อเท่าจำนวนน้อง แต่พี่หมอกกลับซื้อห้าแท่ง ใครจะได้กินแท่งที่ห้านะ ทั้งภูผาและน้ำใสคิดอยู่ในใจ พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่ห้าให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่าทางอยากกินไอศกรีม เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณ นั่งลงดูดไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ทางไปจุดนัดพบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งขนมกินกัน ส่งเสียงเอะอะ พูดคำหยาบ แล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นวิ่งตามกันไป ทิ้งขยะไว้บนถนนสวยๆของสวนสัตว์ พี่หมอกชี้ให้น้องๆดู อย่าทำตัวอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆเห็นก็ต้องพูดว่า เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆ ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วย พี่ไหมเสริม ดูสิ กินแล้วทิ้งขยะไว้เกลื่อนอีก แล้วใครจะมาเก็บ ภูผากับน้ำใสเก็บเอง ทั้งสองคนยกมือขึ้นตอบพร้อมกัน ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกตัดสิน ที่สาธารณะอย่างนี้ เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด พี่ไหมเสริม บ้านเมืองสะอาด มองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติมีความสุข ภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูขอมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ ห้าสิบสาม ถึงหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ